พี่เป็นอะไรอ่ะ ทำไมหน้าพี่ดูเศร้าจังเลย วันนี้เป็นวันแต่งงานของฉันนะ เนี่ยพี่ทำหน้าแบบเนี้ย พี่น่ะจะแก่ลงทุกวันทุกวัน แล้วพอฉันแต่งงานแล้วฉันก็จะไม่ได้อยู่กับพี่แล้วนะ ดูแลตัวเองดีๆ
หมอน
จ๋า ฉันสวยไหมพี่ ฉันสวยไหม
เอ็งสวยนะน้อง วันนี้เอ็งสวยเป็นพิเศษเลยนะ
ก็เป็นวันแต่งงานของฉันนี่นา พี่เป็นอะไรอะพี่เมือง พี่ร้องไห้ทำไม พี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
มันเหลือเราสองคนพี่น้องแล้วเนาะ
จ้ะ
ตั้งแต่พ่อกับแม่ตายไป ก็จะ20 ปีแล้ว ปี2 ปีพี่จะกลับบ้านสักครั้งหนึ่ง ไม่เคยดูดำดูดีเองเลย แต่วันนี้เองจะได้เป็นฝั่งเป็นฝามีคนมาดูแลเอง โดยเฉพาะไอ้หมอน มันเป็นคนดีนะ มันรักเอง พี่รู้ว่ามันเนี่ยจะดูแลเอง พี่ก็ตายตาหลับแล้ว
พี่เมือง พี่พูดอะไรแบบนี้เนี่ย วันนี้เป็นวันแต่งงานของฉัน พี่มาพูดเรื่องตายทำไมไม่เอาอะฉันไม่อยากฟัง
คนเรามันหนีความตายไม่ได้หรอกน้อง วันนี้มันเป็นวันเขา วันหน้ามันก็เป็นวันของเรา ฉันใดก็ฉันนั้น แต่ตายนะสิ คนเรามันเลือกการตายไม่ได้ แต่ถ้าเราเลือกได้ที่จะตายสักครั้ง ก็สมควรที่จะตายด้วยความดี ให้ชาวบ้านเขาโจทย์ขานกันว่าอย่างน้อยมึงเกิดมา มึงก็มีความหมาย
พี่เมือง พี่มาหาฉัน พี่พูดถึงแต่เรื่องตาย พี่มีอะไรหรือเปล่า พี่บอกฉันสิ
พระองค์ท่านเทพสิทธิ์นะ เขารู้ว่าพระองค์ท่านณรังสรรค์ลูกชายเนี่ย มามีความรัก กับอีลำพึง จนตั้งท้องอ่อนๆ พระองค์ท่านไม่อยากให้พระองค์ท่านเทพสิทธิ์อยู่กินกับสาวบ้านนอก จึงใช้พี่เนี่ยมาตัดหัวลำพึง ถ้าแม้แต่ว่าพี่ไม่ทำ ก็ให้ตัดหัวพี่ไปขึ้นเฝ้าแทน พี่ฆ่าคนมาก็เยอะ แต่พี่ฆ่าลำพึงไม่ลง พี่สงสารมัน ลูกในท้องมันก็คือสายเลือดพระองค์ท่านเทพพระองค์ท่านณรังสรรค์ พี่ก็เลยปล่อยมัน ตั้งใจว่าชีวิตของพี่ พี่ก็จะถวายพระองค์ท่านณรังสรรค์ เพื่อตอบแทนที่พระองค์ท่าน ดูแลชุบเลี้ยงพี่มา แต่พี่ไม่คิดเลยนะ ว่าวันนี้เป็นวันแต่งงานของเจ้าเป็นวันที่น้องพี่มีความสุขที่สุด พี่กลับไม่ได้อยู่อวยพร ให้กับน้องสาวของพี่ เพราะพี่ต้องรีบเข้าวังหลวง ไปรับโทษอาญาแผ่นดิน หมอน จำพี่ไว้นะน้อง พี่คงสอนเจ้าได้เท่านี้ ชีวิตคู่เนี่ย มันเดินทางลำบากนะน้อง ยิ่งเราเป็นเมียเขา เราก็เปรียบเสมือนช้างเท้าหลัง จงเดินตามเท้าหน้า ถ้าเองออกนอกเส้นนอกทางก้าวไม่สม่ำเสมอ เท้าหลังมันก็จะไปเตะเท้าหน้า ทำให้มันล้มกันทั้งสี่ขา เพราะฉะนั้นจงเป็นเท้าหลังให้ดี ให้มันมีประโยชน์ ผัวเองเขาจะได้ไม่เบื่อไม่ชัง และไม่ทิ้งเองไปซะ พี่จะได้ตายตาหลับ
พี่เมือง
มีพี่เล่มนี้ มันคมน้อง เก็บเข้าไว้ ที่พี่ให้เองพี่ไม่ได้ให้เองเปล่าๆ หลังจากนี้ถ้าไม่มีพี่ เองก็เอามีดพี่ ขึ้นบูชาไว้บนหิ้งพระ เพราะมันเป็นมีดประธานของพระองค์ท่าน เผื่อวันข้างหน้าเอง มีลูกมีหลานเป็นผู้ชาย มันก็ได้สำนึกเข้าไว้ ว่าต้นตระกูลมันคือพี่คือทหารรับใช้เจ้า ด้วยความเสียสละ มันจะได้ภาคภูมิใจและอยากจะเจริญรอยตามพี่ ที่พี่จะสั่งเสีย ก็มีเท่านี้ เดี๋ยวพี่ขอไปอาบน้ำอาบท่าแต่งเนื้อแต่งตัวให้หล่อสักหน่อย เราค่อยขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน หมอน
จ้า
แต่กูมองไปมองมา กูเพิ่งรู้ว่า จริงๆแล้วหน้าของมึง ก็เหมือนกับอีลำพึงยังก็คนคนเดียวกันเลยนะ
คำพูดสุดท้าย ของผู้เป็นพี่ ทำให้หัวใจของผู้เป็นน้องอย่างเจ้าสมรแทบรานแหลกสลายครับท่านผู้ชม
ทำไมอะ วันนี้มันเป็นวันแต่งงานของฉัน มันเป็นวันที่ฉันจะต้องมีความสุขกับคนที่ฉันรัก แต่ทำไมจะต้องเป็นวันที่พี่เมืองจะต้องมาสิ้นชีวิตด้วย ตั้งแต่พ่อกับแม่ตายจากไป ฉันก็มีแต่พี่เมือง ที่คอยดูแล คอยเป็นเกาะคุ้มกันฉัน ตั้งแต่เล็กจนโต แล้วฉันสมรคนนี้ มันจะเห็นแก่ตัว ที่จะไปมีความสุข ในวันที่พี่ของฉันต้องตายได้เหรอ พี่เหมือน ฉันขอโทษ ฉันไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่กับพี่ได้ ฉันรักพี่นะ ถ้าหากว่าชาติหน้ามีจริง ขอให้ฉันกับพี่เหมิน ได้เกิดมาเป็นคู่กันอีกนะพี่นะ ฉันขอโทษนะพี่
หนทางสุดท้ายของชีวิตของเจ้าสมรเขาจะเลือกวิธีใดครับท่านผู้ชม วันที่คนอื่นเขามีความสุข แต่ผู้หญิงที่ชื่อสมรโศกสันที่สุดในชีวิตครับ
น้ำตาไม่ไหล หัวใจเลื่อนลอย มันแทบหลุดพลอยพ้นผ่าน ความรักมันหมาย มีให้พี่มา ไว้เป็นสัญญาณยิ่งใหญ่ ความรักพี่เมือง ต่อเนื่องนานมา ดูแล น้องยา เสมอ พี่จะต้องจบ พบเจอ ฉันได้ แต่เมื่อมองไม่ยอมให้อยู่ ดูแคลน น้องจะ ทดแทนพระคุณ ขอมอบชีวิต จิตว้าวน รบรังเครื่องคนแก้ไข ทำเพื่อพี่เมือง ยอมเสีย สละ มอบหัว ให้พระ ทรงชัย
สิ่งสุดท้ายที่สมรเลือก ตัดสินใจเชือดคอตัวเองเพื่อรักษาชีวิตผู้เป็นพี่
หมอน หมอน หมอน
พรันสายตาที่ผู้เป็นพี่เห็น
หมอน หมอน อีหมอน
หัวใจของผู้เป็นพี่แทบแหลกสลายครับท่านผู้ชม คนที่รักษาชีวิตเขานั่นคือน้องสาวของเขาเอง
หมอน มึงมาทำอย่างนี้ทำไม มึงมาตายแทนกูทำไม ไอ้หมอน ไอ้หมอน หมอน พี่ไม่น่าเอาเรื่องแบบนี้มาหาเองเลยน้อง เองกำลังจะมีความสุขแท้ๆ ขอบใจนะน้อง พี่รู้ว่าที่เองทำแบบนี้หมายความว่าอย่างไร นี่ชีวิตที่มึงให้กู พี่จะขอชดใช้ให้ชาติหน้านะน้อง พี่ขอหัวเอง ไปแทนลำพึงนะหมอน
ต้องสวมใจดำ
ขอบใจนะหมอน
เจ้าเมืองตัดหัวสมร
พี่ไปก่อนนะน้อง
เพื่อนำหัวนี้ ขึ้นกราบทูลต่อชัยสิทธิ์
อ้าวพี่เมืองอ้าว
เขาไปไหนวะ โอ้ยอีหมอนขันหมากจะมาแล้ว คนเยอะเต็มไปหมดเลย เร็วๆสิ โอ้โห แม่คุณไปแป๊บเดียว นอน มึงงีบหรือไงล่ะ อีหมอน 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 อ้าว ใครทำมึงอ่ะ อีหมอน อีหมอน อีหมอน
ขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยใส่ชุดก็อะไร สวัสดีจ้า ไอ้หมานแต่งงานแล้วจ้า
เอาเหอะ ไม่มีใครดูมึงกับกูหรอก แหมเต้นหน้าดูซะด้วย
อีหมอน
อีหมอน
ไอ้ มือไอ้หมานมาเลยอีหมอน ไปไหนกันหมดมาเงียบจังเลยวะ
เต็ม เออน่ะ
ไอ้จ้าถึง
ไอ้หมอน
มึงเตรียมน้ำท่อมมาเลยวันนี้
ไอ้หมอน
ไม่ต้องห่วง
ไอ้หมอน
อ้าวเดี๋ยวก่อน อีหมอนอยู่ไหน
ไอ้หมอน
เอาไงจะได้ยกขันหมากเข้าไปเลย
ใจเย็นๆมึงใจเย็นๆนี่พอรู้ว่าพี่เพื่อนจะมีผัว
ไอ้หมอน
ดีใจ
ร้องห่มร้องไห้ อีหมอนอยู่ไหน
อีหมอน
ไป
อีหมอน
หลบ
โอ้ยไม่รู้เรื่องเลยมึงนี่เนาะ จัดงานแต่งทั้งทีทำไมเงียบ
โถ่เอ้ย ดูดิ เวลาแต่งกูเนี่ยดูอีหมอนมาทำ
ดู
ป่านนี้มันมานอนนี่อีหมอน
อีห้าจิก
อีห่าจิก
ไม่รู้เวลา
แขกมาเต็มบ้านเต็มเมืองมันแน่ไงเดี๋ยวมึงอะได้นอนแน่มึงอะได้นอนแน่
สันดาน
ฮับพื้นฮับ
เฮ้ย เฮ้ย
ฮับพื้น
เฮ้ยเต็มเครื่องไปเลยกูขออยู่ในเหตุการณ์ด้วย
อีหมอน แล้ว กูพอแล้ว อย่าให้มันช้านักเลยเฮ้ย
เฮ้ยไม่เงียบจังวะ
อีหมอน อีมึงนี่คนโรคจิตนะอีหมอน
เฮ้ยทำไมมันนอนลึกอะไรขนาด
อีหมอน
ไปดูดิ
พลันสายตาที่เห็นสมร นอนสิ้นลมหายใจอยู่ต่อหน้าครับท่านผู้ชม
กว่าศาลารอเลย
หัวใจของเจ้าสมาน
อีหมอน
ไปจองศาลาต่อเลย
แทบแหลกสลายเป็นเสี่ยง
อีหมอน
สภาพนี้ไม่น่ารอด
โถ อีหมอน แอบรักพี่มา ตั้งแต่ เดือนห้า น้ำแห้ง พอตกลงแต่งให้ เตรียมตัว ดูหรือว่าหัว มึงหาย สงสารมึงเฝ้า รักแฝง ไม่ทัน ได้แต่ง ก็ตาย
ชีวิตมึงเนาะ
อีหมอน ดูแขกที่มาก็มากมายใครจะ โชคร้ายเหมือนเรา หัวอกระบม ผมเป็นเจ้าบ่าว มาพบ เจ้าสาว ก็สาย โทอีหมอน บอกรักไอ้มัน แล้วมาตาย หนีมัน ทำไม เห็นล่างกันดา น้ำตา ฉันหล่น แววตาปลายพลางมืดมน น้ำตามันล้น เอ่อไหล เธอจากไปแล้วทิ้งเราให้เศร้า อะไร จากพวกพ้องพี่น้องร้องไห้เธอจากไป ไปแล้วไม่คืน เห็นหีบศพเธอ เพ้อถึงครั้งก่อน กล่าวย้ำคำวอน อกพี่สะท้อนกล้ำกลืน จดหมายทิ้งไว้ ช้ำใจระทมสุดฝืน ถูกขัดขวางทางรักเป็นอื่น หาทองอื่นเกิดใหม่ อีกคน ฟังเพลงหมอนร้องไห้ โอ้ใจ เหมือนมันจะขาดลวงหล่น ธรณีกันแสง แสลงในหัวใจตน น้ำตาพี่หล่น หล่นโดยไม่รู้ตัว พระสวดกุศลา น้ำตาฉัน ภาพเราสองคนเออ พูดขึ้น ให้เพ้อ ทูลหัว เราสาบานรัก ต่อกันด้วยใจพันพัว วิญญาณน้อง อย่าได้ หวาดกลัว จะลาทูลหัว ตลอดชาตินี้
ทำใจซะเถอะเพื่อน
อีมอน
ตัดอกตัดใจซะเถอะ
อีมอน
หัวใจของเจ้าสมาน แหลกสลายครับท่านผู้ชม
อีมอน มึงตายนี่กูทำไมอ่ะ ใครทำแบบนี้กับมึงอีมอน
ใจเย็นเพื่อน